ได้เดี๋ยวหาหน่อยกันลูกกัน
อุ้ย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 แรงจังวะ นะครับใช้งานก็ไม่มีกระตุกไม่มีกระเด้า แล้วก็ไม่มีควัน อ่า
ปกติต้องมีจึ๊ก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 ใช่ไหม
ไม่ไม่ขับแรงแล้ว ลองให้ดูเฉยๆแรงไหม แรงนี่แรงนะ
อันนี้ชอบสายซิ่งอยู่แล้ว
สุดยอดเลยไหม ยอดเลย
สุดยอดทำมือไงนะ
สุดยอด
นี่
<laughs> ส่งงานนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ป้ายแดงนะครับ ชุดใหญ่นะครับมีรีแมปท้ายราง อี พี อาร์ วัดบูธแล้วก็กระป๋องนะครับเกียร์ว่างลูกค้าไม่เอาควันนะครับ เข้าด่านได้นะครับ เนี่ยเบิ้ลเข้าด่านได้เลยครับ เสียงใหญ่นะครับ นี่ มา โอ้ยใหม่จังเว้ย
ครับ
เดี๋ยวพาไปชิ่ง
จะพาไปซิ่ง
ที่ไหนเนี่ย
ชิงอย่างเงี้ย ชิงไปทั่วเลย
ไม่รัดสองนิ้ว
เปิดได้ยังเนี่ยพี่กระจกอะ
เปิดได้ครับผม ไม่รัดสองนิ้วก็ร้องแต๊ดๆเนี่ยนะ
หรือว่า อืมฉลาดเกิน ไปชิงกัน
อ่าซิ่งได้ อะไรลูก
แรงไหม
แรงไหมลูก รถรถแรงเนี่ยเราต้องทำรถแรง
นะครับใช้งานก็ไม่มีกระตุกไม่มีกระเด้า แล้วก็ไม่มีควัน อ่า เนี่ยเชนลงเกียร์ต่ำทางภูเขาภูเขาเนี่ยพี่ไม่มีไม่มีขย่มขะเขย่าเลยอ่ะ
อืม
เห็นไหม
เพราะตอนออกมาจากศูนย์บอกมันสั่น ก็เลยถามว่าเขาบอกต้องไป remap อ้าว ออกมาจากศูนย์บอกต้องให้ไปไป
เออ
remap คือจอดอยู่เฉยๆเครื่องมันสั่นดึดดึดนะ
อ๋อ
ศูนย์บอกว่าต้องไป remap โอ้ ก็บอกรีได้นะรีได้ครับไม่มีปัญหา
เนี่ยผมตั้งไว้บูธที่แปดนะพี่
อ่า
ก็มันเหนียวสุดแล้ว ถ้าสามสิบมันจะดูซึงไปครับมันมันความเสี่ยงมันมีอ่ะอ่า อันนี้พี่แช่ไปเลยถึงบ้านที่ไหนก็ขับไป
ครับลูก
ส่งมาแม่
บอกอะไรนะลูก
ถ้าส่งมาแม่ก็
ได้เดี๋ยวหาหน่อยกันลูกกัน
อุ้ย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 แรงจังวะ แรงไหม แรงนี่แรงนะ
อันนี้ชอบสายซิ่งอยู่แล้ว
สุดยอดเลยไหม ยอดเลย
สุดยอดทำมือไงนะ
สุดยอด
นี่
<laughs> นะครับขับใช้งานไม่ไม่มีควันออกรบกวนชาวบ้านเลยพี่ ไม่มีเลย จะแซงจะอะไรก็ง่ายครับ กดแซงได้เลย เกียร์เกียร์สี่เนี่ยกดหายเลย รถเพิ่งสองพันเจ็ดร้อยโล <laughs> ไม่จัด มันยังไม่กล้ากดหนักเท่าไหร่เดี๋ยวคลัตช์มันจะเลื่อน มันรถมันใหม่เกินกี่กี่โลเองรถพี่เนี่ย ไม่กี่โลเองมั้งเนี่ย
เจ็ดเจ็ดร้อยกว่าโลเอง
เจ็ดร้อยกว่า เออเจ็ดร้อยสามสิบโล ไม่ใช่เรียกว่าใหม่นะไม่ใหม่
<laughs>
ขับ run-in คลัตช์ไปสักพักใหญ่ๆกัน
เออ
ให้มันอยู่ให้มันกินหน้าให้มันทั่วๆกัน
ไปกลับ
เดี๋ยวมันมันลื่นแล้วรำคาญป่ะ
ไปกลับชลบุรีไงไปฉีดวัคซีนไงครับแล้วก็มาตลาดนี่แหละ มันเลยไม่เลยขึ้นเร็วหน่อย
เนี่ยไม่มีนะพี่กระตุกกระเด้าเนี่ย
เออ ปกติต้องมีจึ๊ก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 ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ขับแรงแล้ว ลองให้ดูเฉย
มีเหล่ด้วย
ๆไปด้วย ร้อยยี่เลย
แป๊บเดียว เออชอบสไตล์อย่างนี้แหละเหยียบไปเหยียบมาอย่างนี้
หลังติดเบาะเลยไหม
หลังติดบอกไหมลูก ดีนะที่ฉี่มาแล้ว
จริงพ่อเลย
เออ หนูไปจับโน่นจับนี่อะไรหนูยังไม่จับอะไร
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับแฟร์จูนเนอร์นะ สองพันยี่สิบเอ็ด รถใหม่ๆจริงๆครับเจ็ดร้อยโลนี่จบแน่นอนครับฝากด้วยครับ